สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ภารัต เจน ขอทานชาวอินเดียที่รวยที่สุดในโลก ด้วยทรัพย์สินรวมกว่า สามสิบหก ล้านบาท ตามข่าวที่เผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ระบุว่า ภารัต เจน ชายชาวอินเดียวัย ห้าสิบหก ปี เป็นขอทานที่รวยที่สุดในโลก ด้วยทรัพย์สินรวมมูลค่าประมาณ สามสิบ ล้านบาท หรือว่า เก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ ภารัต เจน เกิดในครอบครัวที่ยากจน อาศัยอยู่ในสลัมในนครมุมไบ ประเทศอินเดีย เขาเริ่มขอทานตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ เนื่องจากไม่สามารถเรียนหนังสือต่อได้ โดยนายภารัต เจนคนนี้นะครับ กลายเป็นขอทานที่มีชื่อเสียง เนื่องจากมีทักษะในการขอทานที่โดดเด่น เขามักจะแต่งกายด้วยชุดสูทที่ดูดี และใช้อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ เช่นใช้ไม้เท้าและตุ๊กตาเด็ก เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้คน นอกจากนี้นะครับ ภารัต เจน ยังใช้กลยุทธ์ต่างๆ ในการตลาดเพื่อเพิ่มรายได้ เช่นการสร้างเพจ Facebook เพื่อเผยแพร่เรื่องราวของเขา และการขายสินค้าต่างๆ เช่น เสื้อยืดที่มีรูปของเขา และจากข้อมูลของสำนักข่าวท้องถิ่นนะครับ ระบุว่า ภารัต เจน สามารถทำรายได้เฉลี่ยวันละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รูปี หรือว่าประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งรวมถึงเงินบริจาคจากผู้คน และเงินจากการขายสินค้าต่างๆ ภารัต เจน ใช้เงินที่หามาได้เพื่อซื้อที่ดิน บ้าน และรถหรู เขายังส่งลูกๆไปเรียนหนังสือ และบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ เรื่องราวของภารัต เจนนั้นนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า อาชีพขอทานไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนยากจนเท่านั้น บางคนอาจใช้อาชีพขอทานเพื่อสร้างรายได้ และมีชีวิตที่สุขสบาย สุดท้ายนี้นะครับ เมื่อชีวิตของคนเราเลือกเกิดไม่ได้ เมื่อเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ไม่มีเงินจะเรียนหนังสือ เมื่อไม่สามารถหางานทำที่มั่นคงได้ สุดท้าย เขาก็ตัดสินใจไปทำอาชีพขอทาน เพื่อหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว แต่ปรากฏว่าอาชีพนี้ทำให้เขาได้เงินมากถึงเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียว ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ